สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Monitor Card Shop นะครับ และนี่คือช่วง Monitor Card Fight สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการเจอกันของ format การ์ดญี่ปุ่นนะครับ D Standard ก็จะเป็นไงรอชมกันเลย
โอเค วันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่าง deck CEO ประธานบริษัทเจอกับ deck Final Rush นะคะ โอเค เดี๋ยวทอยหาผู้เริ่มก่อนเริ่มหลังก่อน มากกว่าเริ่มก่อนนะ ห้า
ก็มี
สอง โอเค
อ่ะอ่ะสู้เนี่ย
จั่วการ์ดห้าใบ โอเค เปลี่ยนมือสามใบ
ดีเจก็ หนึ่งสอง
โอเค เข้า turn จั่ว ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้ง draw trigger ride เกรดหนึ่งแล้วผ่าน turn เลย
เทิร์นจั่วเพอร์โซนงเพอร์โซนาอะไรไม่เพอแล้ว อ่า ตัวเริ่มก่อนจั่วหนึ่ง มีควิกชิลไหม อ่ะ ไหลโซชั่นหนึ่งชาร์จเอาไว้อะ ปูตี้
เข้าเลยไม่การ์ด
ได้เช็ค คีพลังแวน
สอง damage หนึ่ง damage สอง damage
ผ่าน
เข้า turn จั่ว ทิ้งมือหนึ่งใบ อ่า ทิ้งเกรดสองยานลบยักษ์ ride เกรดสอง skill เกรดหนึ่งโดนเกรดสองไอรับ อ่า
ไล่รับ
แปะฐานทัพลับ
ยิ้มยิ้ม
หนึ่งใบ แปะ แล้วก็อันนี้แปะจากมือ จะได้จั่วหนึ่งชาร์จหนึ่งเมื่อสั่งไปอยู่ใน set order โอเค จั่วหนึ่งชาร์จหนึ่ง จั่วชาร์จ call คนนี้ แล้ว call คนนี้ skill คนนี้ใน turn นี้ยังไม่มีการ operate tap counter blast หนึ่ง สั่ง operate ยานลบยักษ์ได้หนึ่งใบ สั่ง operate เกรดสอง เปิดห้า call หนึ่ง call หนึ่งใบ skill คนนี้ใน turn นี้มีการ operate แล้วยังไม่ได้หงาย dam soul blast หนึ่งหงาย dam ได้ soul blast หนึ่ง counter charge skill van soul blast หนึ่งสั่ง operate สั่ง operate เกรดสองเปิดห้า call หนึ่ง
วันได้แอคบอกไม่ธรรมดา
call มิคานิ skill มิคานิลงมาชาร์จหนึ่ง
มีคานี่ ไงเนี่ย
soul charge หนึ่ง ชาร์จฮิว โอเค battle
กูเล่นทำไมเนี่ย
อ่าแปดอ่าสิบสามตี van
กลางหมื่นเดียวเนาะ
ใช่ ข้างหนึ่งหมื่นแปด หนึ่งหมื่นตี van มิด ไร ยานลบยักษ์ สิบแปดตี van
หนึ่งแบบนี้
ผ่านเลย
อืมทิ้งเกียร์สองไลท์สกิลตัวจั่วทำไมมันแห้งแวนการ์ด
อืม เข้าเลยไม่การ
เรียบร้อยบรูซ
หนึ่ง damage ไม่มี trigger
ผ่านไม่ต้องเล่นเกียร์สองไม่ต้องเล่น
stand and draw ทิ้งมือหนึ่งใบ ride เกรดสอง skill โดนเกรดหนึ่งเอ่อโดนเกรดสาม ride ทับ ส่งยานลบยักษ์ลงแล้วแปะยานลบยักษ์เกรดสอง
แปะจั่ว
ใช่ แปะจั่วชาร์จ ชาร์จ over โอเค skill คนนี้ยังไม่มีการ operate counter blast หนึ่ง tap สั่ง operate เปิดห้า call หนึ่งใบ call คนนี้ skill คนนี้ลงมา counter blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ อืม ทิ้งยานลบยักษ์คนนี้ search อะไรก็ได้จาก deck หนึ่งใบขึ้นมือที่ติดชื่อหน้าเหมือน van กับ กับการ์ด อ่า set order operate search หน้า van ขึ้นมือ จากนั้นถ้า van ติดชื่อเวสตาแปะยานลบยักษ์จากมือได้หนึ่งใบ แปะยานลบยักษ์คนนี้จากมือ จากความสามารถของคนนี้ tap โอเค battle คนนี้หนึ่งหมื่นตี van
การ์ดได้การ์ดก่อนให้ห้าพัน
โอเคหนึ่งหมื่นตี van skill คนนี้ soul blast สองสั่ง operate คนนี้ลบห้าพันอีกฝั่ง แล้วก็ skill คนนี้ counter blast หนึ่งยก กระโดด คนนี้กระโดดลงมาเป็นพลังสองหมื่นสามหนึ่งคิ van บวกห้าพันจากการเห็น operate แล้วก็บวกอีกห้าพันจากการเห็น operate operate ไปสองรอบบวกหมื่นอีกฝั่งลบห้าพันโอเค เป็นคนนี้หนึ่งหมื่นตีใส่ห้าพัน
โอเปเรตไปกี่รอบนะ
สองรอบแต่ว่า operate คนนี้หนึ่งรอบแล้วก็ operate คนนี้หนึ่งรอบโอเคเป็นหนึ่งหมื่นตีใส่ห้าพัน
อ๋อโอเค หนึ่ง damage ไม่มี
โอเค van ตี skill van สั่ง operate คนนี้จั่วหนึ่ง
ไม่การ์ด
แล้วก็บวกห้าพันเป็นยี่สิบแปด van ตีใส่ห้าพันโอเค
ไม่การ์ด
twin drive first check heal trigger heal ได้พลังข้าง second check เป็น front แถวหน้าบวกหมื่นโอเค คนนี้ตีแรงมาก
หนึ่ง damage
จอนสั่งจบ turn กับ
แล้วคนนี้ไม่ขึ้นมือหรอ
ไม่ขึ้น
โอเคผ่านแล้วเนาะ
ฮัลโหล
ถ้าเดินเดียวกัน คิดหนักเลยเล่นไงดี มือเท่าไหร่
มือตอนนี้มีทั้งหมดแปดใบ
ไล่เดียบลอบรูส มาเลยบรูซ ขอน้องคนนี้ลงไป skill น้องคนนี้ หนึ่ง counter blast soul charge หนึ่ง van เป็นเดียบลอ van เป็นบูท soul charge หนึ่ง โดโซได้คนหนึ่ง โดดเป็นน้องคนนี้ เดี๋ยวขอ
จริงโดดตัวเองแล้วก็เรียกตัวเองก็ได้นะ
เอางั้นก็ได้
แล้วก็ตัวเองก็กดเทคได้อีก
โดด skill ต่อหนึ่ง blast charge หนึ่ง
ชาร์จโอเวอร์เหมือนกันนะจบ
มันคนละเรื่องเลย
โอเค
เริ่ม battle เข้าสู่สถานะ Final Rush Burst สองคนได้ตัวละหมื่น คนนี้ได้ห้าพัน เริ่ม battle van บวกห้าพันด้วยเหรอ อ๋อโอเคจ้ะ เข้าสู่ได้ Final Rush คอลัมน์เดียวกัน Final เอ่อเดี๋ยวรอแถวคอลัมน์เดียวกันบวกห้าพันโอ้สองหมื่นเดียกา
หมื่นห้า
ตัวแรกเก่งเหลือเกิน มือเหลือ
เมื่อเหลือเจ็ดใบ
มึง
ปล่อยตาย
Vanguard โจมตีดิบลอบรูส skill หนึ่ง counter blast คอลัมน์นี้ตั้ง
ไม่กาดเข้าเลย
Twin Drive First check draw พลังข้างจั่ว second check คี van พลังข้าง
สอง damage หนึ่ง damage ไม่มี trigger อีกหนึ่ง damage ไม่มี trigger
เอ๊ะข้างนี้ลุกขึ้นมาบน โอเค ข้างนี้โจมตี หมื่นแปดยี่แปดสามแปดสี่แปดห้าสาม
หนึ่ง damage ขี้พลัง
ผ่าน
stand and draw
ผ่านยืนหนาพอติด Final Rush ข้าม
Persona ride จั่วหนึ่ง
turn
แถวหน้าบวกหมื่น
<laughs> กาเอว
แปะยานลบยักษ์จากมือได้จั่วหนึ่งชาร์จหนึ่ง
จะขัดยังไง
โอเค ขึ้นหน้า ขอ skill คนนี้ tap counter blast หนึ่ง สั่ง operate สินค้า operate เกรดสาม ยิงคนนี้ อ่า ยิงคนนี้ทิ้ง แล้วก็อีกฝั่งจะลบพลังจาก ห้าพัน ยืน สิบแปด จะเหลือยืน แปดพัน แล้วก็ทางนี้บวก ห้าพัน จากเทควัน แล้วก็ skill คนนี้
แล้วก็เพอร์โซนามาด้วย
soul blast หนึ่ง counter charge ขึ้น อ๋อ อันนี้คือให้บวกพลังไปเลยเหรอ
ก็เพอร์โซนาด้วยไง
อ๋อ อันนี้คือจะให้เป็นเปลี่ยนเป็นบวกพลังใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่
ได้ คนนี้ตี สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ตีใส่ สิบสาม
Intercept อืมแป๊บนึงนะ เออ ใช่ Intercept ถูกละสามสาม
van ตี skill สั่ง operate คนนี้ อีกฝั่งลบเป็นแถวหน้าบวก แถวหน้าบวก counter blast หนึ่ง skill ยก สั่งกระโดดยานลบยักษ์ อันนี้บวก สองหมื่นสาม บวกคิ
โดนยิงด้วยใช่ไหม
ใช่ ยิงด้วย คนนี้จะตีอยู่ที่ สิบสาม ยี่สิบสาม สามสาม สี่หมื่นสาม van
ไม่ไหวแล้วพีจี
โอเค twin drive first check เกรดสอง second check critical คีพลังข้างนี้หมดเลย
จ้ะ
ข้างนี้ตี ยี่สิบสาม สามสาม สี่สาม ห้าหมื่นสาม สองคี
ให้พีจี
คนนี้ สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบแปด van ผ่าน turn เลย
จบกันตรงนี้แหละ กูเนี่ย
คนนี้กลับ
ค่าแทนยาวการไล่เดวันการ์ดเดียบลอสบรูซเพอร์โซนาไรจัวหนึ่งแถวหน้าบวกหมื่นนี่ตัวตีใช่ไหมไอ้ก็ได้บอกทีเริ่มแพทเทิร์นเข้าสถานะไฟนอลรัดเบอร์สตีแวนการ์ดสกิลโซบัสหนึ่งบวกหมื่นห้าปึ๊บสองแปดสามแปดแวน
สามหมื่นแปด สามหมื่นสาม สี่หมื่นสาม
เดบลอสบรูซโจมตีสกิลหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ตั้งบวกห้าพันเทคหลังบาร์หนึ่งบวกได
van triple drive van สามหมื่น
แวนบวกหนึ่งได
สี่หมื่น ห้าหมื่น ได้เป็นห้าหมื่น สองได้จะเป็นห้าหมื่น อันนี้ยี่สิบแปด สี่หมื่นสาม ห้าหมื่นสาม สามได้
มือเหลือ
มือเหลือห้าใบ
Triple Drive First Second Check คีย์พลังข้าง
อืม
Final Check ไม่มี
โอเค
ข้างนี้โจมตี
อ่า
อ่า
ให้ พี จี
ให้กูบวกพลังก่อนก็ได้
ไม่ให้บวก
งอน ผ่าน
Stand and draw Persona Ride จัวหนึ่ง แถวหน้าบวกหมื่น ลงคนนี้ skill คนนี้ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ยานลบยักษ์คนนี้ขึ้นมือ
ยังยังยังไม่สุดยังไม่อยู่ดี
แล้วก็แปะยานลบยักษ์จากมือ โอเค เริ่ม battle
จ้ะ
เอ่อคิดแป๊บนะ เดี๋ยวจะ อ่ะ กดเทคคนนี้ก่อน แท็บคาราบาลหนึ่ง สั่งเดินเครื่องคนนี้ยิงคนนี้ แล้วก็อีกฝั่งลบห้าพัน van บวกห้าพัน เป็นแถวหน้าบวกห้าโอเค skill คนนี้มีการ operate ขึ้น soul blast หนึ่ง counter charge คืน อ่ะ คนนี้ตี ยี่สิบห้า ตีใส่สิบสาม
หืม
ก็ให้บวกพลังไปแล้วใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ให้หมื่นห้า
คนนี้ตี skill คนนี้ soul blast สอง
เดินเครื่อง
สั่งเดินเครื่องคนนี้ยิงคนนี้ อีกฝั่งลบห้าพันเป็นแถวหน้าบวกสอง ยกคนนี้ counter blast หนึ่ง กระโดด อันนี้ตีหนึ่งหมื่นสองสามหมื่นตีใส่สิบสามโอเค สั่ง operate ไปแล้วสองรอบ โอเค แล้วก็ van ตี skill van สั่ง operate บวกอีกห้าพัน สั่งใช้งานคนนี้ลบอีกฝั่งอีกห้าพัน เป็นแถวหน้าบวกสองหมื่นห้า van บวกหมื่นห้าเป็นสิบสาม ยี่สิบสาม สามสาม สี่สาม ห้าหมื่นสาม van
No guard
Twin drive first check คี van พลังข้าง second check board
สอง damage เออตาย
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าทุกคนชอบฝากอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย